แม่พี่น้องมื้อนี้พ่อๆกับผู้หนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมคือมาท่วมคักมาท่วมเนี่ยเถี่ยลูกเจ้า สิไปเอาหัวขอควัก เอาไปจังซั่น คือมาท่วมคักท่วมเนี่ยสิไปหยัง
ไปได้งัวค่ะ
เอาหัวขอควักบ่
แม่น
ไปตามไปเบิ่งครับพี่น้องเอาคู่เหมยฝากด้วยครับ ตามไปเบิ่งครับ ถอยหลังไปเบิ่งเอา ขออนุญาตถ่ายผ่านกระจกนะครับเนาะมาคู่เหมย
ฝนตกแฮงค่ะ เอาบ่เห็นอิหยัง
เห็นบ่เห็นลูกสาวบ่พี่น้อง
เอาก็จะเลยตนแท้
ของเที่ยมา
บอกว่าเป็นผู้ใดยังมาเป็นคุณหมอทางไหน
ใส่ชุดวัดพยาบาล
โอ้ยมันบ่เห็นมัน
มีโอ้บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง
โอ้ยมันบ่เห็นมันบ่เห็น
เออไปถ่ายทางข้างไง อืม บ่ธรรมดาเลยพี่น้องชู้ใจนะ ของแท้เลยครับ นั่งแบบ ว่างได้ล่ะ หมอลำสายลุยว่ะ ใส่ขออนุญาตใส่เข้ามานางเอกสายลุยเด้อครับ ผมว่าลุยคักลุยเนี่ยอีดีเด้ ลุยมาเอาหัวขอควัก เจ้ากะเจ้าเฮ็ดได้คือลูกสาวเจ้าว่าเจ้า
บ่ค่อยย้านเปียก
ญาติเพียง เอ็นดูอีดีพี่น้องเอา ป๊าด คนอีหยังเอา
ถอยมันบิดตบ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิถอยไปเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวจะขี่น้ำกลนเลย ก็คู่เหมย อืมแต้มช้าๆลูก
ๆโอ้ยเอ็นดู
อ๋อ ของเที่ยบ่ลงเป็นว่ามื้อนี้เฮาคู่เหมยเปียกเนาะ
เปียก
สู้ใจเด้น่ะนะพี่น้องภาคแน่คู่เหมยก็ได้
ตื่นตันอยู่
ตื่นตันอยู่ติ
เออ
มันเก็บคักมาอีหล่ะ ผมว่าคือแบบบ่เป็นหยังเออมัน ปาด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 คือโพด คือโพดคือโพดเถอะพี่น้องเอา
อ๋อ
รถสิบล้อก็ติดบัดนี้เอา รถสิบล้อเอาดินมาลงก็ติดบัดนี้ดันกันแจ้ว แต่ว่ามีหุ่มอยู่ดิ
เออ
ไม่ขับรถปะได้ปะขับรถได้เคยขับอยู่ด้วยเนาะ ขับได้อยู่ใช่ไหม เรามาขับมามันแรง ไปรถไปขับรถไป ไปคู่หนุ่มมีโฮมครับพี่น้องมื่อนี้คู่หนุ่มมีโฮม นี่ ให้คู่เหมยเป็นคนขับรถ นี่คุณพ่อว่าพอดีครับคุณพ่อว่าเอาซอยพอดีครับ พ่อสวัสดีครับ ดีพ่ออีพ่อแล้วน่าจะมาเอาตอนของว่าซอยลูกสาวครับ <coughs> ครับ ป๊าด ชูใจ พี่น้อง สุดยอดอีหลี พู้นน่ะ ลงไปเอางัวอยู่ทางใต้เดี๋ยวครูหนุ่มสิพาเบิ่งฝนตกนางก็บ่ย้านเด้อครับ นี่ของจริงครับสายลุยครับนางเอกสายลุยของจริง ของแท้ของจริง อาจสิบ่นิ่งปานใดเด้อครับมือเพราะว่ามือหนึ่งครูหนุ่มถือเอ่อ ถือร่ม เนาะพี่น้อง ขณะอีหล่ากำลัง จูงงัวมาครับ โอ้พี่น้องพี่น้องเทิงเอาหินก็ รถหินก็มาติดลม เทิงงัวก็ตากฝนเด้พี่น้อง อีหล่าก็กำลังเอางัวมา เอางัวเข้าคอก ของแท้ครับขี่มาบางหนึ่ง โท่มพอดีพ่อพอดี พ่อชูใจเอางัวเข้าคอกพอดี จะแม่นพอดีคักพอดีแน่ เอาไปบาดพี่น้อง ไปออกจากทางงัวเด้บ่ออกจากทางงัวบ่ได้เด้ บ่ซั้นมันสิ งัวมันสิบ่เขาเอิ้นว่าหยังอะ งัวมันสิบ่ย่าง คัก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 พี่น้องนี่แหละสัมผัสเดี๋ยวพี่น้องสิ เห็นเลยว่าตอนตอนน้องชูใจนี่ บ่ทันได้ขึ้นไปอยู่กับสาวน้อยตอนนางเป็นนักเรียนนี่ นางอยู่กับแม่สองคนนี่เป็นจั่งใด นะครับก็สิประมาณนี้เลยนะครับ อยู่กับแม่สองคน สิประมาณนี้เลย ฝนตกงัวแฮ่งตื่นเด้พี่น้อง ครูเหมยว่าที่แรกห่วยคุณหมอมาแต่ไสอ้ายว่าซั่นว่า สวัสดีครับ นี่นะครับของแท้ครับนางเอกสายลุยครับ พี่น้องไปต่อครับ คุณครูเหมย มื้อนี้ คุณครูเหมยรับหน้าที่ขับรถครับ เพราะว่าคุณครูหนุ่มจะเป็นคนกั้งห่มยาง ครับ น้องชูใจตากฝนกระทางครับบ่สนครับของแท้ครับ ใครยืนบ่ตื่นเนาะพ่อเนาะ ฮะ มันเรื่องฝนน่ะ มือสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้ของแท้ครับ อี พี ที่สามแล้วพี่น้อง ตามติดชีวิตชูใจ อี พี ที่สาม มาท่วมครับมาท่วมในอาทิตย์แรกสิมาหับไปเพิ่นไปแล่นน้ำแหม่ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปออกกำลังกายว่าซั่น มาท่วมมันเพิ่นย่างออกมาพอดีครับ ครูเหมยว่าเอาคุณหมอเพิ่นมาสาธารณสุขมาแท้ว่าซั่น บ่ได้แท้บ่แม่น ย่างบ่ทันครับ ย่างไวแฮง ของแท้ อี พี นี้จวดคักพี่น้อง ฝนเศร้าจบเจือพี่น้อง ฝนแบบ พอลิ่นๆ พากันไปตลาดดีวะ ไปตลาดบ่ครับไปตลาดเขาก็ยังมา บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ฝนตกก็ไม่หวั่นครับ บังเอิญนี่พี่น้องนี่เขาประสันพี่น้องบ่ได้เห็นนี่ คู่เหมือนว่าสิพาคู่หนุ่มแวะกลับเลยเพอฝนมันตกแห้ง ก็เลยว่ามันใกล้จะฮอดบ้านแล้วไปรวดว่าซั่นก็เลยมาพ้อ ลูกสาวกำลัง สิมาเอางัว เขาคอกพอดี ฮะ ให้คลิป บ่กล้าไล่สดแล้ว <laughs> ญาติฟ้าผ่า <laughs> เอ้าตกข้าวเดียวกับตกบัดนี้แกล้งแล้วพี่น้อง อ๋อเศร้าตกแล้วบัดนี้ แหมเศร้าตกแล้วครับ เกือบมันบ่ได้มาครับ ฝนตกคู่เหมือนชวนนี่อันว่าบ่ไปดอกไอ้มันตกมันตกว่าซั่น ยางบ่ทันดอก ซำใดซำหนึ่ง ของแท้ ยางไวขนาด พี่น้อง ตามไปครับ เยี่ยมยามถามข่าวครับพี่น้องพี่ๆน้องๆน้องๆชูใจ เหยียบน้ำมาลูก ของแท้ครับ มันสุดพยาบาลมาแม่นี่ นี่คือ สุดกันฝน เป็นไงพี่น้องสมัยตะกี้ก็ยังชี้แหละครับก่อนไปอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดเหมือนสุอยางคือกันครับฝนตกก็ต้องได้ เอางัวไปปล่อยคือกันเลยล่ะ ของแท้ มาท่วมพอดีเนาะ กินยาแล้ว มาท่วมพอดีไปเห็นเพื่อนนั่น กำลังยางเฝ้าพักไปพักไปพักไปกำลังท่ายกันเอาแม่นแม่นไอ้แคทบ่ท่ายางมา สวัสดีครับแม่โตครับ คู่เหมยว่าแมนฟักใส่บังมากกับแมนมาสั่นว่า <laughs> มันยางที่ละ
ไปได้แล้ว
ฮะ
ไปได้แล้ว
ไปได้ละบ่เรื่องละบ่
ออกแน่หน่อย
สวัสดีครับนี่น้องสุใจครับจอๆครับบัดนี้เห็นแล้วครับ
เฮ้ย
ขันบ่เก่าบ่อยู่เด้พี่น้องงัว
มาอยู่แล้ว
เอาขันน้ำฝนตกปกติตอนอีหลาอยู่มห้ามหก ยามมื้อเช้าฝนตกแค่ไหนบ่ออกบ่หรือเกี่ยว
พ่อออกแพ้เกี้ยวหยา
เกี่ยวยาวต้องไปแต่ว่าต้องได้ไปตัดหญ้า
แม่
สวัสดีครับนักเรียน นักเรียนเนี่ยครับ นักวิ่งนี่เพิ่งเกิดครับนี่ครับนักวิ่งครับ
แม่สวัสดีค่ะ
เรียนแล้วครับสิบรอบครับเบื้องหนึ่ง เออ
ฝนตกอุปสรรคบนนี้ค่ะ
เขามียิ้มอยู่
ฝนตกเป็นอุปสรรคในการวิ่ง
เขาเป็นยิ้มเขามียิ้มอยู่
โอไปแล่นในหอประชุมบ่ค่ะ นี่ตะกร้อบ่
เตะตะกร้อเออโชว์เตะตะกร้อเนี่ยมีเดี๋ยวครู่เบิกให้
ถามพยาบุก
โชว์เนี่ย บ่ตัวไม่โบกกับมีอยู่ในห้องพระลากับมีคู่นี้ก็อยู่หันอยู่แล้ว
เร็ว
เอาพี่น้องอีพี่ต่อไป ชู้ใจเตะตะกร้อเด้อดี
หาเกิดเพื่อลายหนูกันแล้วแต่
คืออยากเบิ้งคักแก่ก็มีแต่ผู้อยากเบิ้งคักแก่เตะตะกร้อมันเป็นไงเตะตะกร้อ เดี๋ยวจะให้คู่นี้เป็นคู่ซ้อมครับ คู่เหมือนมาใช่ครับ มาได้ใส่ครับ
มาแต่โรงเรียน
เบิ้งส่งเบิ้งเกือบครับนี่ แดง
บ่กล้าเข้าใกล้นี่เลยย่านงัว
ย่านแล้วเกือบแดงแล้วเกือบแดงแล้ว
บ่สีเกือบเลย เอาเอาเอา
<laughs> โอ้ยจะไปตำแม่ซะลูก ของแท้เลยครับนี่ ชุดใหญ่เป็นยังไงลูกมาบ้านได้อยู่น้ำงัวมีความสุขป่ะ มีความสุขมากไหมได้อยู่กับงัวแล้วก็ได้อยู่กับแม่ได้ไปเอางัวเข้าคอก happy ไหม happy ดีไหม ตอบหน่อย
ค่ะ
ฮะ
ที่สุด
ที่สุดอ้างว่า happy ดีมากเลย เอางัวเข้าคอกครับ
ยัง ยังยังยังเห็นว่าไก่ว่านแม่นนั่น
พยาบาล
ว่าแม่น
อสมพยาบาลบ่
อสมมาแจกไส้อาเบด
<laughs> อสมจะไปแจกไส้เบียดตีแต่งชุดตี <laughs>
ว่าเป็นคุณหมอมาตรวจ หมองัวหมองัว
ผมมันย่านตื่นคนบ่ครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเบิด
หนึ่งสองสาม
เข้าไปลูก ลีลาอีกอ้าวเทคนิคหลายละมึงนี่
นั่น
ระวังนะแคท ระวังนะแคท
ไปแม่ไปแม่
เข้าไปเข้าไปลูก เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวไปใกล้ทางหลังมัน
เดี๋ยวกับมือนเข้าไปในปูนเดี๋ยวกับมือน
อย่าไปใกล้ทางหลังมันดีดดิลูก
เอาเอาเอา
<laughs> กำลังดื้อง่วหน่อยออกไหมครับบักยังก็แม่ บักบุญโฮมครับบักที่มันออกกันที่ได้ถ้าผมทายกินน่องลงนั่นละ
เอาแม่รัดน้ำเนี่ย
เอาคือดื้อเทีย บุญโฮมเข้าไป
รัดมารัดมา
บุญโฮมเข้าไปเขาคอกลูก เขาคอกเขาคอก เขาคอกแม่โฮมเข้าไปเออโอ้ย รุ่นใจวีใจบางพี่น้อง คู่เหมยกับบ่กล้าเข้าใกล้เลยครับนี่ นี่ครับหน้าตาตื่นเต้นมากครับ คู่เหมยเกือบแดง <laughs> หักเรียนนี่พี่น้อง นี่ เป็นสุดตัวไป เป็นสุดเพิ่นนี่ไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายหาเตะตะคุงตะกร้อกิจวัตรประจำวัน เอาพ่อพ่อแม่แม่เอาสุดท้ายท้ายคลิปเด้อพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ้านฮักหรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านอื่น นะครับมีความประสงค์ ที่สีสมทบทุน
สมทุบ
สมทบ
<laughs> นี่สมทุบ
ทุน มาไล่เปิดวง น้องแคท ที่ชูใจเพชรบ้านแพงเดี๋ยวคุณหนุ่มสิปักอ่าเลขบัญชีบ้านฮักไว้ให้เนาะเป็นเป็นบัญชีของยีลาก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เนี่ยเปิดวงวันที่เท่าไหร่นะลูก
เปิดวงวันที่ยี่สิบสามกันยาค่ะ
เปิดวงยี่สิบสามกันยาแต่ไปอีลากันยาจะได้กลับประมาณวันที่ยี่สิบห้ากว่ายี่สิบหกนี่ก็จะได้เมื่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
ฝากพี่น้องให้เด้อครับเบิ้งแง่งเบิ้งแง่งครับเปิดวงมีคือเก่าครับมาไล่เปิดแล้วนะครับตอนนี้ขอบคุณคุณภูริพัฒน์มากนะครับเพิ่นเปิดก่อนหมู่เลยคุณหนุ่มก็เลยได้ปักให้เลยนะครับเนาะอ๋ออีหลาขอบคุณพ่อเพิ่นแน่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อแล้วก็ตอนนี้มีโอนมาสองคนแล้วเนี่ยค่ะ
เออ สองคนแล้วใช่ไหม
กับพ่ออหยังเนี่ยจะจำชื่อ
แต่ครูยังไม่ได้เข้าดูใช่ไหมครูยังไม่เช็คอีหลาก็สามารถเช็คได้เลยค่ะอีหลาเห็นก่อนก็พิมพ์ลงต่อให้พ่อเลย เพราะว่าบางเทื่อพ่อก็ไม่เมยกับบ่ได้เบิ่ง นะครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เปิดวงนะครับผู้ใดฮักแพงอีหลาเมตตานะครับนี่แหละชีวิตตาม คู่หนุ่มไทยให้เบิ่งเลยครับแต่ก่อนนั่งเป็นซีดีครับพี่น้องครับนะครับผู้ใดเมตตามีความเมตตาเอ็นดูในความสามารถของอีหลาก็ฝากสมทบทุนนะครับมาไล่ เปิดวงนะครับเป็นมาไล่บ้านฮักแล้วก็มาไล่บ้านลอยลักนะครับพี่น้องเอาพี่น้องไม่อยากไกลจากนาเวลาหักมาไล่ส้มอีพี่ต่อไปเตะตะกร้อครับ ว่าอยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นผัดดวนมาสุดท้ายนี้คุณหนุ่มขอกล่าวเข้ามาสวัสดีมีเงินใส่สุขุสุขคนบายบายไปกับพร้อมกันกับอีลาครับ